ครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มา หาเห็ดคือเก่าครับ เห็ดปวกครับผม เห็ดปวกครับ กำลัง สิบานครับ แลงวานนี่ผมก็ได้ครับ มาจากบ้านเมื่อไหร่ครับ แต่เห็ดปวกครับ ถ้ามันบ่บานก็บ่เห็นมันดอกครับท่านผู้ชมครับ ดอกงามก็มีอยู่ครับ ตื่มกันไปครับ ออกก็อยากออกห่างๆครับท่านผู้ชมเห็ดปวกเลย ออกมายอมมายำครับ อยากบานแน่ละครับ รอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อครับ ว่าสิได้หน่อยได้หลายครับ หมู่ที่สองครับ อันนี้หมู่แรกครับได้ในกระตา หมู่ที่สอง ดอกงามอยู่ครับ หมู่ที่สอง หลายเติบอยู่ครับหมู่นี้ก็ได้ เห็ดระโงกดอกหนึ่งครับท่านผู้ชมดอกงามงาม เห็ดระโงกยังออกอยู่ด้วยครับ ผมมาภูครับ ขึ้นภูครับผม ครับ ดอกงามงามครับ กำลังในทั่วกนตาครับ สองหมู่เห็ดปวกครับผม ยาวต่อครับยาวต่อ เห็ด ตะไคร้ ดอกงามงามครับ เห็ดตะไคร้ หนึ่งดอก งามๆครับ ดอกเดียวก็แล้วครับ ท่านผู้ชม เห็ด ไข่เห็ดระโงกครับท่านผู้ชม ง่ายมองเกิด เกิดอยู่ถึงพี่ครับสะพอบ่เห็นหาหมองเก่าบ่เห็นจักเทื่อ ไข่เดียวครับ เหลือหมู่ เขาครับ แบบเห็ด ตะไคร้อีกแล้วครับท่านผู้ชม ในสามอย่างครับ เห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดตะไคร้ครับ พอได้ป่นพอได้แกงครับผม ท่านผู้ชม นี่ก็เห็ดตะไคร้ แต่ดอกงามๆครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เห็ดไคร้ แต่ดอกงามๆดอกจุ่มๆครับ เห็ดปวกไปจากบ้าน ท่านผู้ชม พออีกจังหมู่เนาะเห็ดปวกก็ได้ ย่างมาน้อยหนึ่งก็มาพ้อเห็ดผึ้งเขาครับท่านผู้ชม ดอกงามงามครับ ดอกเดียวก็หรอครับ ครับ งามคักงามเนี่ยครับโอ้ยครับ แปลกเลยครับ นี่ดอกเดียวแต่เกามูใหญ่ได้ครับ สงสัยเหลือตาเขาครับผม เก็บเล็กผสมหน่อยไปครับ ลุยต่อครับ แย่งไปเลยครับ จังหน่อยก็สิ ไปเมื่อเลยผมก็ได้ ผมท่านผู้ชม ก่อนสิลงเมื่อมาพออีกครับ โอ้นี่ครับ เห็ดปวกครับผม ดอกงามๆครับทางขึ้นทางลงเนาะ ครับ เห็ดสองอย่างสามอย่างครับ ดอกงามอยู่ครับ หมูนี่น้อย สามสี่ดอกครับ ออกมาจากลาย นี่ครับ ยังออกไกลกันบ่ไกลกัน อีกดอกหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชม ครับ แม่น เขาเหยียบสมุจัก <laughs> ทางขึ้นทางลงครับ ดอกงามงามครับ หมูใหญ่ครับผม ดอกก็งามแบบหมูบ่ใหญ่ ครับผมท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุคนเด้อครับ ทุกคลิปที่ผ่านมาคำเว้าว่าจาการกระทำของผมจารย์หลอดพาลุย ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษ พ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้เด้อครับ มื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ